ASICS End of Season Sale up to หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าสินค้าถ้า สี่พัน ขึ้นไปเนี่ยเขาลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วถ้า สินค้า หกพัน ขึ้นไปเนี่ยเขาจะ on top ลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโปรนี้มันเป็น หนึ่ง ธันวา สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแหละ ถึง สาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งไซส์กับสีมันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะ เออผมมาวันนี้ก็ แน่นอนนะครับโดนแล้วจัดไปหนึ่งคู่ครับ เดี๋ยวไปรอดูใน รีวิวแล้วกันนะ ตามปุ๊บโดนปั๊บเลยผมเนี่ย นะ ไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็ได้ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่แล้วกันนะ โอเค อันนี้ผมได้ที่ช็อป ASICS นะ เนี่ยป้าย sale sale อย่างเงี้ยห่างๆไว้นะครับ